วันนี้จะ <coughs> วันนี้จะแกงหน่อไม้หน่อไม้ทุบนะครับ แกงหน่อไม้ใส่ เห็ดเผาะ ใส่เห็ดเผาะแล้วก็จะใส่ ไข่มดแดงนะครับ ใส่น้ำยานางนะครับ นี่แหละครับวันนี้ กับข้าวที่ที่ที่จะทำนะครับ ที่จะทำกินวันนี้นะครับ นี่ครับนี่แหละไข่มดแดง ซื้อมาจากตลาดใหม่ๆเลยครับจากตลาดใหม่ๆ เห็ดเผาะก็สวยๆครับเห็นไหม เห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะหนังนะครับ สวยๆเลยนะครับ ก็ติดตามชม ตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับอาหารวันนี้ ต้องทำให้อร่อยครับ ต้องใจเย็นๆนะครับต้องใจเย็นๆ signature ก็คือ หน่อไม้ไข่มดแดงเห็ดเผาะนี่แหละครับ โอเคขอติดตามชมนะครับ ครับ ครับใส่ไปแล้วนะครับ หน่อไม้กับเห็ดเผาะใส่ไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่สุกนะครับแต่ยังไม่สุก ใส่ไปแล้วแต่ยังไม่สุกนะครับ ต้มนานๆหน่อยนะครับ ต้มนานๆหน่อย จะได้ รสชาติ อืม เดี๋ยวผมจะตักฟองออกนะครับ ตักฟองมันออก เดือดปุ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 ด ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ ใกล้จะได้ที่แล้ว ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ นี่นะครับน่ากินไหมครับ ชิมก็อร่อยจริงๆเลยนะครับอร่อยมากๆเลย อืม อืมอืมอืมเพิ่งใส่ข้าวเบียร์ไปเมื่อกี้นี้ ข้าวเบื่อข้าวเบื่อ ข้าวเบียร์ข้าวเบื่อข้าวเบื่อ นี่ครับเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้นี้ครับ ใส่เพิ่งจะใส่ไข่มดแดงนะครับ ใส่ไข่มดแดงไป โอเค เดี๋ยวต่อไปก็ใส่ผักอีตูนะครับ ใส่ผักอีตูก็ถือว่า สำเร็จ เสร็จสิ้นนะครับ หอมหอมหอม ใส่ข้าวเบียร์ไปแล้วหอมเลยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ผักแมงลักนะครับผักอีตูเลยนะครับเออ อีตูใส่เยอะๆเลยครับจะได้หอมๆ อืม ใส่ก็เยอะเลยหอมๆครับ เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักก็จะปิดไฟแล้วนะครับบ้านนี้ เดี๋ยวให้ให้ผักมัน ออกสักนิดหนึ่ง ก็จะปิดไฟเลยนะครับ ให้ผักมันหดตัวนิดหนึ่ง ปิดไฟเลย นี่ ให้ผักมันหดตัวก่อน โอเคปิดไฟแล้วนะครับ ปิดไฟแล้ว นี่ ดูครับ อืมเห็นไหมครับ น่ากินไหมครับเห็นไหม อืม เห็ดเผาะ ลูกใหญ่ๆเห็ดเผาะหนัง อร่อยๆนะครับนี่ นี่ครับ ดูนี่ครับเห็นไหม นี่ อืม ร้อนครับร้อน ดูดิปิดไฟแล้วลองชิมอีกทีดิ เดี๋ยวชิมเห็ดเผาะด้วยสิเป็นยังไง
ไม่ต้องหรอกกินข้าวเหนียวเหรอ